ครับในส่วนนี้นะครับเราก็ได้ ทราบข้อมูลนะครับในการเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับในการอุตสาหกรรมการเกษตรมาพอสมควรแล้วนะฮะในส่วนนี้นะครับเราจะขอผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับฟาร์มนะครับที่เป็นเป็นฟาร์มที่ได้ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลนะครับตั้งแต่เรื่องของการผลิตนะครับการแปรรูปสินค้านะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีดิจิตอลในการกระจายสินค้าและการจัดจำหน่ายด้วยนะฮะซึ่งเอ่อเป็นรูปแบบของฟาร์มที่เป็นฟาร์มสมัยใหม่นะครับโดย ผู้ประกอบการเนี่ยเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะฟาร์มแรกนะครับชื่อฟาร์มนะครับสวนสุขเกษมนะครับฟาร์มสุขเกษมเนี่ยเป็นสวนทุเรียนนะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เนื่องจากเจ้าของฟาร์มเนี่ยมีพื้นที่การผลิตเนี่ยหลายร้อยไร่นะฮะดังนั้นการจัดการการผลิตในฟาร์มเนี่ยจึงเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเจ้าของฟาร์มเนี่ยได้มีแนวคิดนะครับหลังจากการเรียนเรียนจบ มาแล้วนะฮะมีความคิดว่าจะ จัดการฟาร์มยังไงให้ผลผลิตที่ออกมาทุเรียนที่ออกผลมานะครับมีคุณภาพใกล้เคียงกันทุกผลนะครับดังนั้นนะครับเกษตรกรรายนี้นะครับได้ทำการติดเซ็นเซอร์นะครับกับ ต้นไม้หรือว่าต้นทุเรียนของเขาทุกต้นนะฮะเพื่อจะทราบข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นความชื้นในดินนะครับปริมาณธาตุอาหารที่ได้รับนะครับ เซ็นเซอร์รับแสงนะครับเพื่อดูปริมาณแสงที่แต่ละต้นได้รับในแต่ละวันนะครับทำให้เกษตรกรนะครับสามารถประมวลผลนะครับเป็นรายปีนะครับรายเดือนแล้วก็รายสัปดาห์รายวันได้เลยแล้วก็พยากรณ์ได้เลยนะครับว่าต้นทุเรียนของเขาแต่ละต้นต้องการอะไรนะครับมีต้องการแก้ไขอย่างไรพบการตรวจโรคยังไงนะครับโดยในการนี้นะครับเจ้าของฟาร์มเนี่ยได้ทำการใช้โดรนร่วมด้วยนะครับในการถ่ายภาพเพื่อจะดูสภาพนะครับในมุมสูงของต้นไม้ของเขาแต่ละต้นนะครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับเมื่อมีการถ่ายภาพมุมสูงเนี่ยเซ็นเซอร์ก็จะจับได้นะครับว่าต้นบางต้นมีลักษณะที่ผิดปกติไปโดยที่จะแสดงมาเป็นภาพนะครับซึ่งเจ้าของฟาร์มเนี่ยสามารถ เช็คได้เลยนะครับว่าต้นไหนมีความผิดปกติมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็เพื่อจะใช้การจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้การตรวจสอบมากขึ้นนะครับการดูแลให้อาหารการดูแลเรื่องโรคให้มากขึ้นนะครับเพื่อเกษตรกรจะได้ผลผลิตตามที่ต้องการนะครับ ฟาร์มที่สองนะครับเป็นเรื่องของการที่ใช้เทคโนโลยีนะครับการผลิตเช่นเดียวกันนะครับก็คือ Rescue Farm นะครับอยู่ที่มีนบุรีนะครับฟาร์มนี้นะครับมีคอนเซปต์ในการใช้ก็คือเรื่องของการใช้ทรัพยากรหรือการใช้พลังงานนะครับจากธรรมชาติทั้งหมดนะฮะโดยที่ฟาร์มนี้จะไม่มีการใช้ ไฟนะครับไฟฟ้าในการผลิตสินค้าเกษตรเลยนะฮะไฟฟ้าที่ได้จากการอยู่ในฟาร์มทั้งหมดเกิดจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับแสงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อใช้ในการหมุนเวียนการจัดการฟาร์มภายในทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับการปลูกพืชในแปลงนะครับรวมไปถึงการจัดการศัตรูพืชโดยใช้นะครับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เข้าไปร่วมด้วยนะครับมีการจัดตั้งแนวกันชนนะครับไม่ว่ากันชนด้านพืชนะครับมีการระบบการจัดการน้ำหมุนเวียนภายในฟาร์มนะครับซึ่งทำให้ รูปแบบของการผลิตนะครับเป็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าที่ฟาร์มนี้ได้ผลิตออกมาด้วยนะครับส่วนต่อไปนะครับจะเป็นฟาร์มเอ่อเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเกี่ยวกับการแปรรูปนะครับก็คือฟาร์มโชคอนันต์ Rice for Life นะครับเป็นฟาร์มทำข้าวนะครับเป็นนาแปลงใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเนื่องจากผู้ เจ้าของฟาร์มเนี่ยปกติทำเป็นผู้รับเก็บเกี่ยวสินค้าเก็บเกี่ยวข้าวนะฮะเขาได้ผันตัวมาเนื่องจากมีที่ประมาณหนึ่งนะครับก็เลยทำการปลูกข้าวในช่วงแรกนะครับมีการปลูกข้าวเพื่อขายผลผลิตข้าวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ปัจจุบันนะครับได้มีการพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบแปรรูปนะครับสินค้าจากข้าวเป็นเมล็ดที่ใช้บริโภคนะครับเปลี่ยนเป็นจมูกขายเป็นจมูกข้าวนะครับชงดื่มเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับมีการจำหน่ายทำผลิตเป็นแป้งข้าวนะครับเพื่อใช้ในการทำขนมนะครับทำอาหารรวมไปถึงมีการผลิตทองม้วนนะครับที่ได้จาก แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ในฟาร์มเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในลักษณะของที่เป็นแครกเกอร์นะครับแล้วก็ ขนมขบเคี้ยวให้เล่นเพื่อเพื่อทดแทนการบริโภคนะครับของเด็กที่จะบริโภคมันฝรั่งนะครับให้เปลี่ยนการบริโภคมาบริโภคลักษณะของข้าวที่มีการแปรรูปแทนนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับเป็นตัวอย่างฟาร์มนะครับที่ดำเนินการใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดแล้วก็ การขนส่งนะครับมาใช้ในการจัดการสินค้าเกษตรนะครับก็คือบ้านสวนมะนาวโหลุงสิรินะครับอยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับโดยพื้นที่หลักเนี่ยครับปลูกเอ่อเป็นเป็นสมุนไพรนะครับชื่อว่ามะม่วงหาวมะนาวโหนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยได้มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับเขาทราบว่าโซเชียลมีเดียเป็นสื่อที่สำคัญนะฮะในในการในสำหรับคนยุคใหม่ดังนั้นนะครับฟาร์มนี้นะครับได้เข้าไปสู่ในระบบโซเชียลมีเดียนะครับอัดโฆษณานะครับแล้วก็เข้าอยู่ใน ไลน์ แอดทำให้มีผู้ติดตามในเพจเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกหมื่น คนนะฮะในภาพในแต่ละภาพนะครับที่มีการลงนะครับมีการไลค์มากกว่า ห้าพัน ไลค์นะครับมีการคอมเมนต์หลายร้อยคอมเมนต์หลายพันคอมเมนต์นะครับยังมี ไลน์ แอดนะครับซึ่งสามารถนะครับติดต่อกับผู้บริโภคได้โดยตรงนะครับทันทีทันใดและเป็นผู้บริโภคที่มีเอ่อ royalty กับการบริโภคสินค้าชิ้นเดิมๆอยู่ด้วยนะครับทำให้เกษตรฟาร์มนี้นะครับสามารถติดต่อซื้อขายกับผู้บริโภคได้โดยตรงนะครับรวมไปถึงมีการเชื่อมโยงกับบริษัทขนส่งนะครับทั้งในต่างจังในต่างจังหวัดในกรุงเทพด้วยนะฮะเพื่อทำการขนส่งรับสินค้าและส่งไปถึงมือผู้บริโภคให้เร็วที่สุดนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเขายังได้ นำเรื่องของคอนเซปต์ของ All Gen Enjoy นะครับในการให้ผู้บริโภคทุกกลุ่มวัยนะครับสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาได้นะครับเนื่องจากนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยมีผลสำคัญและกลุ่มวัยรุ่นคือกลุ่มหนึ่งที่ชอบเดินทางไปเที่ยวและมีการถ่ายรูปนะครับ การสร้างบรรยากาศภายในสวนนะครับให้สวยงามเพื่อให้เหมาะสมเกี่ยวกับการแชร์หรือว่าการโชว์ในโลกโซเชียลนะครับทำให้ปริมาณยอดไลค์แล้วก็ปริมาณยอดขายของฟาร์มนะครับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสตาร์ทอัพนะครับสามารถเข้ามามีบทบาทนะครับในอุตสาหกรรมเกษตรนะครับทั้งตลอดโซ่อุปทานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตนะครับการแปรรูปการจัดจำหน่ายนะครับเพื่ออะไรบ้างนะครับเพื่อลดความรับความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตนะครับหรือการใช้ Big Data นะครับ สตาร์ทอัพยังสามารถจัดการในเรื่องของการใช้ระบบอัตโนมัติเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตกระบวนการจัดจำหน่ายได้นะฮะและสุดท้ายนะครับในเรื่องของการขนส่งนะครับยังสตาร์ทอัพยังสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเป็นรูปแบบของ Smart Logistics ได้ด้วยนะครับซึ่งสตาร์ทอัพแต่ละท่านนะครับก็อาจจะมีความถนัดหรือความชอบที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับว่าความถนัดของสตาร์ทอัพในแต่ละคนนะครับจะเหมาะสมกับช่องทางหรือว่าเหมาะสมกับจุดบกพร่องใดๆในในอุตสาหกรรมการเกษตรนี้นะครับซึ่งสตาร์ทอัพสามารถเข้าไปเรียนรู้นะครับในกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมเกษตรได้ทั้งโซ่อุปทานแล้วก็ตัดสินใจเพื่อจะเข้าสู่ในบทบาทส่วนหนึ่งของภาคอุตสาหกรรมเกษตรได้เลยครับ